สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนPlay Store ใช้ไม่ได้นะครับ โดยการ ตรวจสอบการเชื่อมต่อนะครับ โดยที่เราลบ Freedom ไปแล้วนะครับ โอเคณที่นี้ผมยังไม่ลบ Freedom ทีนะครับ ก็ นะครับ ตอนนี้ Play Store ผมยังเข้าได้อยู่นะครับ Play Store ยังเข้าได้อยู่ นะครับ โอเค ผมลบ Freedom ไปแล้ว นะครับ แล้วผมก็ลองเข้า Play Store ดู นะครับ ไม่มีการเชื่อมต่อแล้ว นะครับ มันเป็นอย่างนี้นะครับ โดยที่เราไม่อยากจะใช้ Freedom แล้ว นะครับ วิธีแก้ทำยังไงนะครับ ก็คือวิธีแก้นะครับ ให้คุณไปโหลด Root Explorer นะมานะครับ ก็คือตัวนี้นั่นเอง นะครับ ให้คุณไปโหลดมานะครับ จากนั้นให้เข้าไปเลยนะครับ ให้เข้าไปที่ Root Explorer นะครับ มันก็จะขึ้นหน้านี้ให้นะครับ ให้คุณเลื่อนลงมานะครับ จนถึงแฟ้ม จนถึงโฟลเดอร์นะครับ ที่ชื่อว่า etc นะครับ ให้เข้าไป นะครับ หลังจากนั้นให้คุณเลื่อนลงมานะครับ จนคุณจะเห็น ไฟล์นะครับ ที่ชื่อว่า hosts นะครับ ก็คือตัวนี้นั่นเอง นะครับ ให้คุณเข้าไปนะครับ แล้วคุณก็ ให้เข้าไปที่ไฟล์ตัวนี้นะครับ ให้เข้าไปที่ไฟล์ตัวนี้นะครับ ไฟล์เมื่อกี้ นะครับ ก็คือตัวนี้นั่นเอง นะครับ text edit นะครับ ให้คุณเข้าไป นะครับ หลังจากนั้นคุณก็จะเห็นโค้ด มากมายนะครับ โอเค ให้เราไปคุณก็จะเห็นมันจะมีอยู่วรรคแรกนะครับ ก็คือวรรคนี้นั่นเองนะครับ ที่ไม่มีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอยู่ นะครับ ให้คุณไปเติมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนั้นนะครับ ข้างหน้าเลข1นะครับ ให้เข้าไปข้างหน้าเลข1โอเค แป๊บหนึ่งนะครับ ให้เติมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเข้าไป นะครับ กดย้อนกลับ1ครั้งครับ แล้วก็กด1ครั้งครับ มันก็จะขึ้นหน้านี้ให้นะครับ มันจะถามว่าเราจะต้องการเซฟไหมนะครับ เรากด yes นะครับ หลังจากนั้นให้คุณเข้าไปเช็คอีก1ครั้ง นะครับ ว่ามันมีไหมโอเค มีแล้ว นะครับ หลังจากนั้นให้ท่านลองเข้า Play Store ดูครับ ว่าได้ยังนะครับ ถ้ายังไม่ได้นะครับ ให้คุณเข้าไปเช็คใหม่อีกหนึ่งครั้งนะครับ โอเค ได้แล้วนะครับ ได้แล้ว โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ติดตามคลิปใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ